ผลกระทบเหมืองแร่ทองคำล่าสุดจะมีการตั้งคณะทำงานย่อย 3 คณะแก้ปัญหาในเรื่องนี้ก็คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในระยะเวลา 3 เดือนครับเป็นการแถลงข่าวจากตัวรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงคุณอัชกาศรีบุญเรือง บอกว่าจากการประชุมครั้งแรกของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพจากการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัทมหาชนอัครารีซอร์เซสที่พิจิตรและเพชรบูรณ์ซึ่งจัดที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ตั้งคณะทำงานย่อยขึ้นอีก 3 คณะครับ คณะที่ 1 ทำงานตรวจสอบและปรับปรุงคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่เหมืองแร่ทองคำคณะที่ 2 ทำงานตรวจสอบและแก้ไขปัญหาผลกระทบด้านสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เหมืองแร่ แล้วก็คณะที่ 3 คณะทำงานตรวจสอบแก้ไขปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อม และข้อร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่เหมืองแร่ทองคำ
คุณอัชกาบอกนะครับว่าตั้งแต่เดิมเนี่ยมีคณะกรรมการชุดใหญ่อยู่แล้วที่มีปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และก็ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานร่วมกัน แต่ว่ายังมีเรื่องที่จำเป็นจะต้องตรวจสอบรายละเอียดกันในเชิงลึกซะก่อน จึงตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูแลแต่ละเรื่องไปเช่นปัญหาการปนเปื้อนของสารโลหะหนักในแหล่งน้ำในสิ่งแวดล้อมเพื่อทำให้ได้ข้อสรุปและก็แนวทางแก้ไขนะครับนำมาเสนอให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาขณะเดียวกันเนี่ยคุณอัชกาก็บอกว่ากรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นี่เป็นกรมกรมหนึ่งที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะฮะก็อยู่ระหว่างการจัดทำนโยบายแร่สำคัญ 5 ชนิด 5 ชนิดนี้รวมถึงแร่ทองคำด้วย ที่ประเทศไทยมีการนำเข้าจากต่างประเทศแต่ละปีเนี่ยมากถึง 300,000 ล้านบาทนี่เป็นมูลค่าทองคำที่นำเข้านะครับคุณอัชกาก็เลยบอกว่าจำเป็นจะต้องสรุปแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ในพื้นที่โดยเร็วด้วยจะทำให้นโยบายแร่สำคัญเนี่ยนะครับได้ทำงานต่อแล้วก็คาดว่าคณะทำงานจะใช้เวลานะฮะในการเก็บข้อมูลแล้วก็หาข้อสรุปได้ภายใน 3 เดือนนี้